สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมนะทุกคน TaeZpace นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปเอาผลรีวายไปล่าค่าหัวนะครับคนก็คือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย ผมลงคลิป short ไปอยู่เนาะว่าผมจะสุ่มผลอะไรแล้วได้ผลนั้นก็คือเอาไป ล่าค่าหัวครับคุณโอเคก็เราจะใช้ผลนี้ล่าค่าหัวกระดาบครับซึ่ง stat ผมใช้เป็นดาบเนาะ ถ้าสมมติว่าไอ้ยอดวิวมันดีหรือไม่ก็อยากให้ผมทำอีกอ่ะผมอาจจะใช้แค่สายผลก็ได้นะครับโอเค ดาบที่เราใช้เราจะมี ผมอาจจะไม่ใช้คือดอกคาตานะแน่นอนผมจะใช้เป็น yama นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้โอเคครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยครับ นี่ผมยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องผลนี้มากครับอาจจะกากๆกลางๆหน่อย เฮ้ย ผมรู้สึกมีตัวตามหลังมามีวะ เช็คก่อน นี่ ผลเกิดด้วยปล่อยไปครับ เราเล็งแค่ตัวหาหน้าตัวเดียว จะรีบไปไหน วันนี้ลองผลในขั้นเทพอ๋อเฮีย skill นี้ใช้ไม่ได้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เฮ้ย อ๋อไอ้นี่นี่เองนี่มันมารีน เรียบร้อย ตายวะไม่ตายอันนี้ 4.5 มารีนนะครับ เอ้ยสวยแล้วกู มันโกงความตายได้นะแบบหนีออกกลางทันได้ปะไม่ได้หรอ เฮ้ยมัน combo one shot นะเนี่ย ถ้าผมไม่เปิดฮาคีหลบอะผมโดน one shot แน่ ปึ๊บปลาสวนโอ้โดนที ปึ๊บอ่ะเราค่อยๆจุกเล่นก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บหลบหลบหลบแล้วลากปลาไปไม่โดนดักนี่เฮ้ย หายละกูโดนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮีย ดีนั่นเราใช้เผาปูน คืนชีพคืนชีพมันคืนชีพไม่ได้ เอ้ามันคืนชีพไงอ่ะ เห็นไม่เป็นเว้ย หลบไปก่อน เอาไงเอาไงตอนนี้ผมโล่งมากมันอยู่ไหนวะ นั่นกูตายแน่ นั่น เฮ้ยจะหลบดีนะ น้ำมันปล่อย skill ให้ถือว่าความโชคดีของเขาครับ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไอ้มอนแม่งก็ อยู่คนละฝั่งเลยนี่หว่า เอ้า ขนย่างกังเลยเฮียเปิดมากูตายแล้วตายกูตายเอ้ยดีนะฮาคีมา โอ้ยอุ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 ้ยอะไรกันแน่ครับเนี่ย เฮ้ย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 มืดไปหมดแล้วมืดไปหมดแล้วโดนเรียบร้อยตายปะไม่ตายปลาโยนไปเอ้ยเอ้ยเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย หนีหนีดิรออะไรอ่ะเอ้ยไอ้นี่มันโลไอ้นี่มันโลไอ้นี่มันโลหนีหนีก่อนตอนนี้อยู่ไม่ได้ครับทุกคนที่นี่ที่แคบเกินเล่นไม่ได้อ่ะ มันจะรอลุมผมจริงนะเนี่ย เอาไงดี หนีก่อนไหม รู้สึกอยู่ไม่ได้แล้ว ตายเรียบร้อยเรียบร้อยประมาทพี่น้อง ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยโดนโยนไป ตื้บอีก skill หนึ่ง เฮ้ย ทำเป็นเล่น ชึบชึบหลบไปดิจิตอล เฮ้ย กดเผา สวยรอดนะครับ ยังไงก็รอดยังไงก็รอดปึ๊บสวนได้สวนได้โอ้โหสวนไม่ได้ มันโลมันโลโลขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นมันเฮ้ยนิดเดียว กูต้องได้วันนี้กูต้องได้กูแค้นหนักกูแค้นหนัก เอาไงดีเอาไงมันอยู่ไหน ปึ๊บโดน ไม่โดนด้วยมึงบุญหนาจังวะเรียบร้อยตายสักทีโอ้สวย เรียบร้อยครับ เอ้าตายเหรอนี่ขนาดลุมมะเนี่ยปากดีหน่อย ปึ๊บ เอ้า เฮ้ยสวยมันเปิดมันเปิดมันเปิดล่าเลยล่าเลยยืนแรกมายืนแรกมา ยืนแรกมา ใช้หมัดแรกก็ได้วะ ใช้ดาบดีกว่า ปึ๊บฟันฟรีฟันฟรีฟันฟรี เอาไงเอาไงน้องกลัวน่ะกลัวน่ะ hitbox ใหญ่ขึ้นเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูตายแทนว่ะ นั่นนั่นนั่นแปลกแปลกแปลก ชึบชึบหลบหลบหลบ สวนคอมโบ ตีสวย เนี่ยทุกคนผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะถึงแม้มันจะล่ายากนิดนึงแต่มันก็ไม่ยากมากหรอก โอ้โห สวย คำฉาหน้าปึ๊บ <laughs> กูจะตายแทนแล้วน่ะ ไอ้นั่นยังไม่ไปด้วย ไอเนี้ยมันใช้ยังไงผมยังงงเลยแต่ถ้าให้รู้ว่า skill Z ถ้าโดนมัน แข็งได้ อ้าวสวยดิ โอ้โหพลาดนิดนึง เรียบร้อยตายปะ ไม่โดนแม่นแม่น เอ้าหายไปไหนเอฟเฟกต์จมดินไปแล้ว ปึ๊บหลบเล่นรู้ทันไม่ตายจริงดิ อุ้ย ตาย ปึ๊บตายเรียบร้อยเอ้าไม่ตายเฮ้ยบุญหนาเหมือนคลิปที่แล้วเลยคนนั้นก็บุญหนาจัดเลยคนเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ แต่ไม่ใช่คนเดิมนะครับตายเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย skill ติดดินหมดเลย เฮ้ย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 แปลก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  เอาไงดีผมกลัวมันสวนนั่นไงเหมือนผมพูดเลย เฮ้ยมันเปลี่ยน combo มันเปลี่ยน combo โอ้ยโอ้ย combo อะไรวะน่ะ เนี่ยเปลี่ยน combo สู่คอมบูด เอาผมไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนั่น แม่นซะด้วย โดนสวย ถอยดีกว่า เปิดเผา ไอ้จริงไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่หรอกมันโกงนี่ไงนี่ไงเกิดไม่พอกูมีเผาด้วย <laughs> ไปไหนปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะโอเวอร์กันไปนะเพื่อน เรียบร้อยโดน ตายไหมเฮ้ยกูโดนจับสวยละ นั่นกูตายเรียบร้อย เฮ้ยโซพลังอาคีเฮ้ยดีนะดีนะเรามีโครงกระดูก เฮ้ยมันแม่นจัดเลยว่ะคนดูเอาไงดี เราเล่นยากตรงนี้เนี่ย เราไม่เข้าใกล้นะเสี่ยงนะ ผมไม่รู้จะเปิดฮาคีหลบมันยังไงดีอะ ตายไหมไม่ตาย อ๋อรู้ไอเดียแล้วเสร็จกูไอ้น้องเรียบร้อย <laughs> ใช้เผาแดดก็ได้ มา เอาไงตอบเปล่าเอามันต่อมาเลย ฮะอะไรอะอะไรกูปิงเหรอเนี่ย อ๋อฮะ อะไรอะพอจะง่ายก็ง่ายพอจะยากก็ยาก อะไรอะ งง เอาเป็นว่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคนสวัสดีครับก็เดี๋ยวจะมี Shorts ใหม่เนาะก็ผมอาจจะทำคอนเทนต์แบบนี้เพิ่ม โอเคครับคนเจอคลิปหน้าคนคุย